ผู้ใดฟังออกบ่แตงน้อยทุกคนมาดูนี่ นี่ มาแตงมาแตงภาษาภูไทยฮ้องว่ามาแตง
แตงกวาน้อย
ถ้าภาษาไทยก็คือแตงกวาน้อยนะคะ แตงกวาเล็กๆ อีอีจักมื้อจังเก็บกินได้นี่
นี่ประมาณสองมื้อตัวนี้
สองมื้อ นี่ใหญ่แล้วนี่ ก็คือเก็บมื้อละเธอบ่
เป็นไงเลย เออเก็บมือเลย
สวยมากชอบมากบรรยากาศแบบว่าอากาศกำลังดีเนาะกำลังเย็นกำลังแบบจะเข้าฤดูหนาว
ถึงมาเขาก็
ฝั่งนี้จะเป็นมะโถบอนี่ลุงตุ้ม
เออมาโทษแต่เยอะหมดรุ่นแล้วแหละมาโทษ
ถั่วถั่วฝักยาวนี่ เป็นการทำเกษตรแบบผสมผสานทั้งมะอื้อทั้งมะแตงโมคือแบบว่าครบวงจรเลยมาสวนเดียวจบนะคะตอนนี้ผลผลิตของเรามีอะไรบ้างลุงตุ่ม
วันนี้แตงกวาก็โพดเป็นรัก
มีแตงกวากับถั่วฝักยาวใครอยากได้แตงกวาและถั่วฝักยาวไปตำกินไปไว้กินเล้นก็สามารถติดต่อได้เลยเนาะตอนนี้ยังพอมีออเดอร์อยู่นะคะขายแบบน่ารักน่ารัก สวนแบบน่ารักน่ารักขายก็ขายแบบน่ารักน่ารักแต่แบบเป็นตาแซ่บเพราะว่าอันนี้ก็คือเราไม่ได้แบบพ่นยุกพ่นยาเนาะ
เออยามนี้มีไฟได้แมง
อ่าไม่ค่อยมีแมลงมาก่อกวนนะคะช่วงนี้ก็จะปลอดภัยเนาะเป็นเป็นพืชผักสวนครัวแบบผสมผสานคือมีหมดเลยทั้งถั่วฝักยาวแตงกวาแตงโมแล้วก็ฟักทองมักอึมักอึบ้านเฮานะคะ